สวัสดีครับพบกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ วันนี้มีแม่มาให้กำลังใจนะครับ แม่เราอยู่ใกล้บ้านนะคะแม่หวัดดีกล้องก่อนสวัสดีค่ะหวัดดีแม่
สวัสดีค่ะ
เออ แม่อาจจะบ่เป็นงานนะครับ เพราะว่าเราบ่เคยออกกล้องออกอย่าง อันนี้น้องชายแท้ๆนะครับเออยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย
เย้ยูทูบเบอร์อ่ะ
<laughs> ใช่คนติดตามสองพันกว่าแล้ว
เจอ
ยังไม่ได้ ใกล้จะได้แล้ว อีกไม่กี่ชั่วอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้ ก็จะได้รายได้แล้ว
ย่างไม่ใส่
มันต้องให้ครบ สี่พัน ชั่วโมง มันถึงจะได้รายได้แหม อีกประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ชั่วโมงนี่แหละ ก็จะได้สร้างรายได้ได้แล้ว นี่นะ
โฆษณาเขาแล้วกัน
กะโคกสนะเขาอยู่ทางนั้นได้ได้ เดี๋ยวมันก็จะได้ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆ ถ้าได้แล้วก็ มันได้ได้เดือนละหลายอยู่ดี ก็
ยังไงนี่เงินนี่ก็ยังได้เงิน
ใน YouTube เหรอ
ยูทูบเบอร์คือกัน
ก็วันนี้ก็ มาเดินตลาดกับน้องกินข้าวหรือยังน้องฟาร์ม
ยัง
น้องชื่อฟาร์มนะครับ อายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้าปี
สิบเก้าปีสิบเก้าแล้วเหรอ
ใช่สิบเก้า
สิบเก้าตอนไหน
สิบเก้ากันยาที่ผ่านมาใช่
อ้าวเหรอ อ๋อนึกว่าสิบแปด
สิบเก้าแล้ว
อ๋อโอเคสิบเก้าชื่อน้องฟาร์มเป็นน้องแท้ๆเลยนะครับ แบบพ่อแม่เดียวกัน น้องชายน่ารักไหม
เหมือนกันอยู่เหมือนเหมือนเหมือน
<laughs> ไม่ใช่อยู่ นี่นะคะแล้วก็แม่ แม่กินข้าวแล้วบอก สีมหายังกินนี่
ก็กินวิสกี้ขาวอยู่บ้าน
หรอแต่วันนี้เริ่มทุ่มหนึ่งไงหนูต้องเริ่มไปแต่งหน้าแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่ อันนี้เขาเรียกซอสแจ้งไหมเนี่ย
ทอดตีหนึ่งเครื่องพะนะ
เออ
เฝ้ามาเด้อทุ่มหนึ่งเขาเริ่มแล้วดีบอกยายจัน
โอ้ยยายจันประกล้าศจ้างว่าจ้างเขาว่าฉันว่าบัตรร้อยเก้าสิบถ้าร้อยเดียวใครอยู่ว่าฉันวะ
เฝ้า ร้อยเดียวนะมันเป็นวงน้อยของแพรวพราว อันนี้วงใหญ่เนาะสู่ บัตรหน้างานเขาติดแล้วหรอร้อยเก้าสิบหรอ
เรียกแล้ว
เมื่อวานนั้นอยู่ปาจีนร้อยหกสิบนะ แต่ถ้าในเมืองอาจจะร้อยเก้าสิบ
เป็นเป็นรูปไอ้อ่างติดอยู่นะ
หรอ สีดำใช่สูทสีดำเหรอ
ใช่
โอเค นี่ครับก็เดินหาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหมอก็จะมาดูด้วย เพื่อนหมอใช่
เหรอ อ๋อเพื่อนหมอเพื่อนนาง โอเคซี่ให้นางเบิ่งให้เด้อว่าไอ้ต้องมาเบิ่งเร็วๆดิทุ่มนึงต้องมาแล้วดิ
ใช่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิกินหยัง แล้วเป็นไงอันนี้แม่แท้ๆนะคะ แม่แล้วก็เหตุงานนวดอยู่พัทยานะคะร้านนวดสปาใช่ไหม เออ ตะกี้เราก็ขายของอยู่น้ำตลาดน้ำวัดน้ำอย่างนี้แหละครับ ขายน้ำโรงงานโรงอย่างแต่พอที่นี่เราแบบขายบ่ได้เราก็เลยไปหาเหตุงานนะครับบ่ต้องลงทุน ลงตะแลง แล้วก็มาหาเดินนี่เหรอเขายังไม่ติดเลยว่าบัตรเท่าไหร่
ลุงก็ไปทั้งลุง
อุงอิงกับน้องอิงอยู่วงหนึ่ง ใช่อันนี้อยู่วงสองไง น้องชาย หน้าเหมือนกันไหม ไปกินอย่างวะฟ้าอยากกินอย่าง
เอาแล้วพี่โก้ล่ะ
พี่โก้ไม่รู้แกลางานหลายวันแล้ว แกไม่มาแต่น่าจะมาวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้หรือเปล่า กินอะไรฟาร์มอยากกินอะไรเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แม่อยากกินอย่าง
กินยังกับพี่ กินรถ
รอเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน
มันบ่มีแนวกินกับของ
น้องฟาร์มโอนตังค์ให้พี่หน่อยดิ
เอาย้ำแล้ว ตาม
โอนตังค์ให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เอาตังค์สดให้ได้ไหมอ่ะ อืม
นี่กี่บาทเนี่ย
สามพันแปดโอนให้พี่หน่อย นี่แหละค่าตัวอาทิตย์หนึ่ง
เอาว่าแม่นค่าโตได้ป้ากีป้าปีถามอยู่ว่าได้เท่าไหร่
พูดไม่ได้เดี๋ยวจบจบคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
อันนี้อะไรไม่ไหว้ครูคืออะไร
นี่ไงก็ก็ดูเอา ไม่ต้องพูดนะดูเอาเฉยๆ ไม่วันนั้นขึ้นไหว้ครูไม่ทันก็เลยโดนหักร้อยหนึ่ง อุ๊ยลาบูบูอ่ะฟาร์มอยากได้ไหม
ไหน
มีไปบักหลามีไป
บัว
อันนี้ของแท้หรือของเทียบครับ ลาบูบูเนี่ยครับ
นี่ไงเราบู
ของเทียบ
ของแท้ต้องสุ่มเอา
เอามาเห็นไหนเอาไปที่ไหน
เอา
มันต้องสุ่มเอาของแท้
นี่ไง ซีเขียดแล้วเนี่ย
ไม่แล้วบูมันต้องสุ่มเอาไง
เอาเอาไปยัง
เกามาใส่นี่ล่ะ
ใส่มันเป็นอย่าง
ให้มันเท่ๆไหม
แม่ไม่รู้ ของแท้มันต้องสุ่มเอา
กินอันนี้ก็ได้ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหมอ่ะ กินปะ
คุณคุณคุณขนมจีนคุณ
เวลาอยากกินอย่างฟาร์ม
กินยังก็ได้
ขนมจีนเนี่ย
อ่ะนั่งกินขนมจีนด้วยกันก็ได้ปะ
โซยขนมเส้นเหรอ
น้องกาย พี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยังไม่กินเลย
ผู้ใดมาน้ำน้ำกัน
หมอเราน้ำกันเลยนะน้องสกายน้องกอง กินอย่างดีบ่อยากขนมสินอ่ะ พี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีเด้อครับเดี๋ยวไปหาอย่างกินก่อนบ๊ายบาย แม่บ๊ายบายดิ เออเดี๋ยวถ่ายรูปปกก่อนเดี๋ยวอยู่นี่ครับถ่ายให้แม่มาอยู่นี่ ถ่ายรูปปกก่อน โอเค